อ่า อันนี้เป็นโต๊ะนี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นกระดานปูพื้นตรงนี้ เราสามารถมาทำเป็นโต๊ะนั่งได้ครับ นี่มันจะเป็นแบบนี้ครับ เรานั่งตรงนี้แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโต๊ะ กินข้าวแล้วโต๊ะอะไรได้ครับทำงานเจ้าของ เขาต้องการแบบนี้ ผมก็จะใส่ขาพับแบบนี้ครับ ขาเหล็กนี่ครับ เห็นไหมครับ แล้วก็วางมันนี้ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นโต๊ะ นั่งกินข้าวนั่งข้างในเล่นข้างในได้ครับ ปกตินะครับ จะเป็นแบบนี้ครับ สุดท้ายนี้ก็ ตัวรุ่นนี้อินโนวาตัวนี้จะไม่เหมือนตัวรุ่นแรกที่ผมทำ เพราะรุ่นแรกผมจะมีเกะสไลด์ครับ มีเกะตัวนี้ออกมา แต่ตัวนี้เจ้าของไม่เอาเกะ เขาต้องการ ฝาเปิดปิดแบบนี้ครับ แบบใหญ่ๆเลยครับ แบบนี้ อ่า แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นที่เก็บของเหมือนเดิมครับ ฝาปิดข้างๆ ผมก็จะยึดน็อตตัวนี้เหมือนเดิมครับ ฝั่งนี้เหมือนกัน นี่ครับ ส่วนเบาะก็ดันได้เหมือนเดิม นี่ครับ ภายในก็จะเป็นแบบนี้ครับ เราก็จะนั่ง ฝั่งนี้แล้วฝั่งนู้นก็นั่งทำคอมหรือว่ากินข้าวได้ครับ เดี๋ยวเราไปดูเกะตัวในหลุมในกันว่ามันใหญ่ขนาดไหนครับ อ่า มาดูเกะ อันนี้นี่กระดานโต๊ะเมื่อกี้นะ ผมก็พับเก็บไว้เรียบร้อยแล้ว จะเป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูเกะกัน อ่า ตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นฝา รุ่นนี้จะแปลกกว่ารุ่นก่อน เพราะผมรุ่นก่อนผมจะมีสองสองหลุม ผมรู้สึกว่าสองหลุมมันจะ แคบไปหน่อยเก็บของได้น้อยครับ ผมก็เลยทำเป็นหลุมใหญ่เลยครับ ตัวนี้ หลุมใหญ่นะมันจะกว้างเก็บของได้เยอะครับ นี่ครับ ฝั่งนู้นเหมือนกันครับ ฝั่งนู้นก็หลุมใหญ่เหมือนกันครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นเหมือนกันครับนี่นี่ ฝั่งนี้ก็เปิดแบบนี้เหมือนกันครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมสังเกตผมทำฝาใหญ่เลยครับ ตัวนี้จะกว้าง เห็นไหมครับ อ่า ตัวนี้ตัวเกะหน้าครับ แล้วก็ปิด อ่า นี่ครับ ตัวนี้เราก็นั่งได้อีกครับ อ่า อันนี้มาเดี๋ยว เรามาทำโต๊ะหลังนะ กระดาน กระดานตัวนี้จะเป็นกระดานที่ปูนอนข้างในเหมือนกัน แต่เราสามารถมาทำเป็นโต๊ะข้างหลังได้ อ่า เดี๋ยวผมทำให้ดูครับ นะ มีเดือยตรงนี้ แล้วเราก็วางตรงล็อกตรงนี้พอดี มาอยู่ล็อกนี้ แล้วเราก็ใส่ขาเหมือนเดิมครับ ขาตัวนี้จะเป็นเกลียว อ่าเกี่ยวสามขาครับ เราก็หมุนให้มันเท่ากันครับ อ่าเนี่ยครับ ตรงนี้เราก็จะเป็นโต๊ะ นั่งกินข้าวหรือว่าทำกับข้าวข้างหลังได้ตรงนี้ นี่ครับ ถ้าเราเลิกใช้เราก็ตัวนี้ไปวางไว้ข้างในเหมือนเดิมเป็นเป็นพื้นนอนตัวนี้จะเป็นพื้นนอนครับตัวนี้ พอเราเลิกใช้เราก็หมุนออกเหมือนเดิมครับ เป็นเกลียว ผมจะทำเป็นเกลียวไว้ เนี่ยเป็นเกลียวตัวนี้ครับ อ่านี่ครับเป็นเกลียว เกลียว กระดานนี่ครับที่ปูข้างหลังเมื่อกี้นี้นะ เราก็มาปู อ่ามีสองแผ่น ตัวนี้ก็กระดานขาโต๊ะเมื่อกี้ที่ขาโต๊ะอยู่ข้างใน อ่า แล้วเราก็ปูลงไปเลยครับ มันก็จะมีเดือยของมันอยู่ อ่านี่ครับ เราก็นั่งนอนได้แล้วครับ จะเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูภายในกัน ตัวนี้จะ เห็นไหมตัวนี้รุ่นนี้จะเสมอกันเพราะว่า เขาจะเอาแบบเรียบๆเพราะเขาไม่เอาเก๊ะตัวหลัง พอไม่มีเก๊ะตัวหลังมันก็พื้นมันจะเรียบไปด้วยกันเลย ตัวนี้ พอปูที่นอนมันจะเรียบไปเลยครับ ภายในครับ กว้างกว้างครับอินโนวาตัวนี้ กระดานสองตัวนี้ตัวนี้เป็นโต๊ะตัวนี้โต๊ะท้ายเราก็มาใช้งานข้างหลังได้ตัวที่ผมรีวิวให้ดูครับนี่ ตัวนู้นก็เก๊ะสองตัวใหญ่